หลังจากที่ข้าวโพดสมิตินันค่ะหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกนานาไรบีนาชักชวนลงทุนจนกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ ล่าสุดข้าวโพดค่ะได้มาเปิดใจเล่าเรื่องราวนะคะในช่วงที่เจอปัญหาลูกใหญ่ค่ะที่ทำให้ชีวิตและครอบครัวต้องเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าความไว้ใจความเชื่อใจในเพื่อนรักมากเกินไปผ่านทางรายการ Sisterhood ค่ะโดยเธอบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นมากแต่ช่วงแรกๆแย่มากข้าวโพดยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นโรคกลัวการไม่มีความสุขและชีวิตคนเรามันสั้นก็เลยคิดว่าการที่จะมานั่งเศร้าวิตกจริตเลยคิดว่าถ้าชีวิตมันแย่มันจะแย่ลงไปอีกก็เลยปฏิเสธที่จะให้ตัวเองมานั่งเศร้าตลอดเวลาข้าวโพดจึงเลือกวิธีดูแลตัวเองอ่านไบเบิลอธิษฐานถึงพระเจ้าไปพบหมอจิตเวชอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวก็ช่วยทำให้ในแต่ละวันมันสดใสขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็มีวันที่ข้าวโพดดาวเวลาไปอ่านข่าวฝั่งเราหรือฝั่งเขาจิตตกหมดหลายคนอาจจะมองว่าข้าวโพดใช้ชีวิตทำตัวหรูหราเมาส์มอยกับเพื่อนแต่ก็ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าไม่สามารถทำตัวให้ตกต่ำไปมากกว่านี้จะต้องมานั่งเศร้านั่งร้องไห้ในไลฟ์เล่าว่าชีวิตเราแย่ขนาดไหนเราก็ไม่ทำเวลาอยู่กับเพื่อนก็จะทำให้ตัวเองไม่มีความสุข
โอ้ยตอนนี้ต้องให้ซิงข้าวโพดเขาต้องกลัว
ใช่ เชื่อไหม กูพูดเยอะมากแต่กูพูดมาจากใจแต่จริงๆแล้วเชื่อไหมเห็นข้าวโพดพูดชอดชอดชอดอย่างนั้นน่ะชอบเป็นคนพูดเยอะในหมู่เพื่อน
เออ
กูอ่ะเป็นคนชอบพูดเยอะในหมู่เพื่อนแต่พอมาแบบ public อย่างเงี้ยเป็นคนเกลียดอะไรกูไม่ชอบเลยเพื่อน
พูดไม่เก่ง ไม่ไม่ไม่แต่เอาจริงนะ ก่อนหน้าเนี้ยที่ที่ที่รู้จักกับเพื่อนผ่านเพื่อนสนิทฉันคนหนึ่งอ่ะ
อืมคนหนึ่ง
<laughs> ฉันก็ไม่เคยคิดนะว่าโพดจะเป็นอย่างเงี้ย
มึง
เขาทำให้ฉันมองภาพโพดเป็นโพดอีกคนหนึ่งเลย
กูเชื่อเพราะว่าข้าวโพดก็มองเจนนี่
อีกแบบจริง
อีกแบบโพดบอกเลยว่ามันจะมีมันจะมีคนคนหนึ่งในกลุ่มก้อนเราเนาะชอบ
ๆอืม
poison
ปั่นปั่น
อ่ะเราแต่ว่าเอาพูดจริงเราเจนจัดโลกเราเจนโลกที่เราที่เราอ่ะจะจะแบบรู้ทันคนแต่จริงเราก็ไม่รู้ทันเลยอีเจนนี่มึงพูดไปงั้นเราก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเอาดีๆ
เออเออ เออ ก็นี่ไงไม่งั้นจะโง่อยู่ทุกวันนี้เหรอโดนไปเท่าไหร่เนี่ย
มึง มึง
ฮะอู
ข้าวโพดเข้าใจการที่คนจะคิดลบกับเราในทางโซเชียลมันก็จะเป็นเรื่องสนุกปากบางคนสงสารอีกฝ่ายบอกว่าคนล้มอยากข้ามทั้งๆที่พวกเราต่างหากที่เป็นคนที่ล้มพวกเรามีชีวิตอยู่ดีๆเดินอยู่ดีๆแล้วถูกโกงถูกหักหลังเหมือนถูกถีบสองขาให้ล้มลงคนที่ล้มคือพวกเราแล้วพวกเรารู้สึกถูกสังคมมองว่าเป็นตัวร้ายทั้งที่เราเป็นคนล้มจริงๆฝั่งนั้นเขาก็อาจจะล้มจริงๆแต่ถ้าเขาล้มก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองต้องแยกแยะให้เป็น
สวัสดีค่ะ จากข่าวแล้วก็กระแสต่างๆที่ออกมาตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ นอหนูคือนานาเอง ส่วนตัวอักษรย่อต่อเต่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ แต่ในส่วนที่ตัวนานาเองไม่พัวพันหรือพัวพันขนาดไหน ขอให้เป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย นานาไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ ณ ขณะนี้ นานาขอโอกาส ในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ต่อไปค่ะ
ยอมรับว่าข่าวแบบนี้ทำให้ตนนั้นจิตตกเหมือนกัน มันไม่แฟร์ที่คนมองพวกตนแบบนี้ทั้งๆที่พวกตนนั้นก็เป็นผู้เสียหาย เงินทองก็ไม่เหลือจิตใจก็แย่ ยอมรับว่ามันคือบทเรียน แต่ทำไมบทเรียนถึงต้องแรงขนาดนี้ ต้องโหดร้ายขนาดนี้ เรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าจิตใจไม่แข็งพอ ก็ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้เลย แต่ก็ไม่อยากเป็นเหยื่อซ้ำซ้อน แต่ทุกวันนี้ออกไปไหนคนส่วนมากจะให้กำลังใจและเข้าใจ แต่ว่ามีคนแค่ในโซเชียลที่ไม่รู้ว่าจะได้เจอตัวตนจริงๆของเขาไหม ที่คอมเมนต์อะไรที่ไม่ค่อยน่ารัก คนพวกนี้เขาอาจจะไม่รู้จักเราจริงๆ เขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น แต่อยากให้เขาลองคิด ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเป็นเขาที่โดนคนที่รักและไว้ใจทำแบบนี้ ยังจะพูดอะไรดีๆได้อยู่อีกหรอ ไม่มีใครโอเคหรอก แต่ว่าเขาพูดหรือว่าคิดอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ถูกกระทำ ซึ่งเราก็เข้าใจ เราไปเปลี่ยนใครไม่ได้ เขาโพสต์เล่าว่าเพื่อนที่ทำร้ายจิตใจตนเป็นคนดีมาก เป็นแม่พระเลย แต่คนที่คิดว่าเป็นแม่พระกลับทำกับเราได้ขนาดนี้ เราไม่สามารถดูคนออกขนาดนั้น มันต้องเจอเอง แต่ก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเขา
เชื่อไหมกูเป็นคนปากดีตอนนี้พวกแบบสแกมเมอร์พวกแบบ call center โทรมา
ใช่ใช่ใช่
กูก็จะคุยกับมันก่อนแล้วบอกว่า
แม่งไม่มีทางหรอก
ใช่กูบอกไม่มีทางค่ะคือแบบคือเข้าใจป่ะว่าไม่ได้แดกเงินกูแม้แต่บาทเดียวแน่นอน
อืม เออแล้วเป็นไง เออแล้วตัดภาพมาอีกทีโดนหมดตูด
มึงสแกมเมอร์อะ เอากูไม่ได้แต่คนที่สนิทรักของพวกเราเอาเราได้
อืม ก็
อันนี้น่ากลัวสุด
เขาเรียกเป็นแม่สแกมเมอร์ไงมึง
มึงแต่ว่ามันมีแบบ
น่ากลัวสุด
เชี่ยหอมว่ะ
จิตวิทยาเนาะ มึงกูโดนของปะวะ มึงหรือว่ากูยังไงวะปกติกูเป็นคนฉลาดแม่กูสอนมาดีกูก็จบนอกจบนานะมึงอยู่ดีโง่ขึ้นมาทันทีเหรอแล้วคือแบบอยู่ดีๆอายุสี่สิบปุ๊บ โง่ สี่สิบโง่อย่างเงี้ยเลยเหรอคือคนอะไรมันจะอย่างนั้นวะมึง
อ่ะพอ
โพสต์ได้เล่าว่าสามีเคยเตือนเอาไว้แล้วว่าอย่าประมาท แต่ตนกลับประมาทและโลภ ถึงจะเป็นเงินของข้าวโพด แต่ก็เป็นเงินของทั้งครอบครัว มันทำให้สามีเสียใจมาก พอทุกอย่างตกตะกอน เราก็จับมืออธิษฐานกันในทุกคืน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ เราก็เจอเรื่องโหดร้ายกันมา ตอนนี้ครอบครัวข้าวโพดแข็งแรงมากขึ้น อุปสรรคและปัญหาจะหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ถามว่าให้อภัยเขาไหม ไม่อยากจะโกหก ยังไม่ให้อภัยเขา เพราะว่ามันยากมาก ในใจอยากยังเป็นห่วงจิตใจเขา หลังจากที่เห็นข่าวเป็นห่วงหลานๆเรายังรู้สึกขนาดนี้ แล้วเขาจะรู้สึกขนาดไหน รู้ว่าวันที่จะให้อภัยเขาจะต้องมาถึง เพราะว่าอยากให้อภัย เวลาและสถานการณ์จะเป็นตัวช่วยทุกอย่างในชีวิต การให้อภัยก็ไม่ใช่เพราะเขา แต่ว่าเป็นเพราะตัวเราเอง เพราะการที่เราไม่ให้อภัยมันเหมือนมะเร็งเกาะกินจิตใจเรา มันทำให้เราไม่มีความสุข ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็จะเป็นเพื่อนกับเขา แต่จะไม่ลงทุนกับเขา เพราะว่าไม่อยากเสียเพื่อน และไม่อยากเสียเงินค่ะ
มี คำถามเข้ามานะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นกังวลนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยคือพยายามจะ วางแผนในการที่จะทำงานนะคะ ในทุกๆวัน แล้วก็หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาทุกวัน นั่นคือสิ่งที่ พยายามมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จะบอกว่าวันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเราได้ตัดสินใจเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะประมาณร่วมปี ปีกว่าๆแล้วค่ะ คือเราก็ ตัดสินใจที่จะ ขายบ้านนะคะ จริงๆก็ ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้โพสต์ในโซเชียลมีเดียส่วนตัว เพิ่งจะโพสต์ในวันนี้ไม่ใช่ว่าจากสถานการณ์นี้แล้วก็มาขายนะคะ จริงๆแล้วนานาก็ประกาศมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะ คลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงก็ประกาศมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยได้ตัวเลขขนาดไหนนะคะ ถ้าใครสนใจนานาก็มี เขียนไว้ในใน โพสต์นะคะ ใน TikTok นะคะ ก็เข้าไปดูเบอร์โทรได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับใครที่แบบสนใจนะคะ ก็เป็นบ้านที่อยู่มาตั้งแต่บีน่าบุกลินเกิดแล้วค่ะ แล้วก็มีรีโนเวทไปรอบนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่มาตลอดยังไม่ได้เคยไปอยู่ที่บ้านหลังไหน ตอนรีโนเวทก็ย้ายออกไปอยู่คอนโดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ ถึงมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ อยากจะบอกนะคะว่าวันนี้พอโพสต์ไปก็มีบางบางคนหรือบางกระแสต่างๆที่ส่งข้อความมานะคะว่า จะหนีไปไหนหรือเปล่าพี่นานาจะไปไหนไหมคือจะประเด็นจะบอกว่าวันนี้การหนีไม่ใช่ทางออกของนานานะคะ แล้วก็อยากจะเคลียร์ตรงนี้นะคะว่าขายบ้านไม่ได้จะไปไหนก็อยู่ที่นี่แหละค่ะแล้วก็พยายามที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วก็อย่างที่บอกว่าแก้จากผิดให้เป็นถูกวันนี้นาเชื่อว่า ตอนนี้นานาก็พยายามหยุดที่จะ เสพอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า คนรอบข้างนานาก็รู้ว่า อะไรที่มันจะทำให้พลังในการทำงานของเราอ่ะมันมันลดน้อยลงไปเราก็พยายามจะโฟกัสให้มากที่สุดเพราะว่าทุกอย่างมันก็ เล่นกับเวลาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วก็มันเป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องของเงินที่เราจะต้องรีบหาไปใช้คืนให้ได้เร็วที่สุดก็เลยพยายามที่จะ ไม่ค่อย ได้อยู่กับโซเชียลมีเดียมากคือจริงๆแล้วก็พยายามจะเอาตัวเองออกมาให้มากที่สุดเพราะรู้ว่าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำที่ถูกต้องเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเราพยายามจะ แก้ผิดให้เป็นถูกเราก็รู้สึกว่า